คุยข่าว 10 โมง
ก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีๆครับ
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่จะมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วย
อืม
คุณเอกครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึงทรัพยากรใต้ดิน
อืม
แร่ธาตุต่างๆซากกระดูกซากสัตว์ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยนะครับหรือรวมไปถึงนะครับข้อมูลเรื่องแผ่นดินไหว
ครับ
อย่างล่าสุดเองถ้าจำได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ
อืม อืม
2-3 สัปดาห์ก่อน
อ่า
ที่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ลาว แต่ว่ามันสะเทือนมาถึงบ้านเรา
ใช่ ถึงกรุงเทพเลย
ตึกสูงๆเนี่ยจะรู้สึกนะครับ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลายคนก็คงจะนึกถึงหน่วยงานที่สำคัญหน่วยงานหนึ่ง
อืม
ที่มีชื่อว่ากรมทรัพยากรธรณี
ใช่ครับ
ซึ่งหน่วยงานนี้ต้องบอกเลยว่าเขาแน่นมากๆทั้งเรื่องข้อมูลของผืนแผ่นดินไทย
ครับ
และก็เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรใต้ดินต่างๆนานา
อ่า
และล่าสุดเองเห็นบอกว่ามีความน่าสนใจเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับผมคือต้องบอกนะครับว่ากรมทรัพยากรธรณีเนี่ย
ครับผม ครับ
มีข้อมูลทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ครอบจักรวาลนะถ้าว่าถึง
ครับ
แหล่งกำเนิดของภูเขา พื้นที่ราบพื้นที่ราบสูง
ครับผม
นะหรือประวัติศาสตร์ทางธรณีของประเทศไทยที่มีมายาวนานกว่า500ล้านปีเนี่ย
นี่
นะเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวเกิดรอยเลื่อนต่างๆเนี่ยครับผมที่นี่ ถ้าอยากจะหาข้อมูล
ครบหมด
ไปหาข้อมูลได้ที่เนี่ยแหละที่กรมทรัพยากรธรณีนะครับ
ใช่ ครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าคือมันเป็นภาพรวมกว้างๆที่เรารู้จักเขาแต่ว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างตอนนี้นะครับมีความน่าสนใจเกิดขึ้นครับเพราะว่ากรมทรัพยากรธรณีเขาเอาแนวทางที่ต้องเรียกได้เลยว่าเป็นแนวทางระดับโลกที่ชื่อว่าอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกมาปรับใช้งานวิชาการนะครับเพื่อยกระดับให้พื้นที่มีความโดดเด่นทางด้านธรณีวิทยาให้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกหรือว่า
อืม ครับ
UNESCO Global Geoparks ครับโดยท่านอธิบดีสมหมายเตชะวานครับใช้คำว่าอุทยานธรณีโลกส่งเสริมคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนนะครับและก็เป็นรูปธรรมด้วยโดยใช้หลักการง่ายๆคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับคือสร้างเศรษฐกิจจากล่างขึ้นบน
อืม
คือชุมชนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการภายใต้การสนับสนุนขององค์การภาครัฐยกตัวอย่างนะครับอย่างที่จังหวัดสตูลนะครับอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยก็เขาบอกว่าผ่านการประเมินอย่างเข้มข้นจากยูเนสโกแล้วก็ได้รับการประกาศว่าเป็นแหล่งอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแล้ว
อืม
ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ
ครับ
กราฟรายได้ของชุมชนท้องถิ่นตอนนี้โอ้โหเพิ่มสูงปี๊ดขึ้นมาเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจความงดงามทางธรรมชาติด้วยและต้องการความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เนี่ยการสำรวจที่เห็นอยู่ในภาพข่าวนี้เลยนะครับ
ครับ อืม
และเด็ดสุดคืออะไรรู้ไหมครับคุณเอกครับ
ครับอะไรครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คนที่จากบ้านเกิดไปอย่างรุ่นหนุ่มสาวนะครับตอนนี้ก็กลับมาบ้านเกิดของตัวเองมากขึ้นนะครับเพื่อเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม อืม
และก็เขาเรียกว่าต่อยอดสืบสานธุรกิจของทางบ้านเอง
ครับ
และก็สร้างความอบอุ่นนะครับแน่นแฟ้นในครอบครัวมากขึ้นเพิ่มความรักความอบอุ่นและยังสร้างรายได้
อื
เข้าข่ายเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 17 ข้อขององค์การยูเนสโกหรือว่าสหประชาชาติครับที่เป็นผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมและก็แท้จริงมากนี่
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเราได้เคยนำเสนอข่าวนี้ไป
ครับ
เมื่อตอนที่สตูลเนี่ยนะครับได้รับการ
คัดเลือก
ยกย่องคัดเลือกนะครับให้เป็นอุทยานธรณี โลกเราต้องใช้คำว่าอุทยานธรณีและมีคำว่าโลกด้วยเพราะถ้าเป็นอุทยานธรณีเฉยๆเนี่ยคือยังไม่ได้รับการรับรองจากยูเนสโก
แรกๆเลย ใช่ระดับโลก ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนั้นโอ้โหเราก็ดีใจกันมากเลยทีเดียวนะเพราะว่าที่สตูลเนี่ยน่าจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวกันเพิ่มมากขึ้น
อ่า เม็ดเงินหลั่งไหลมา
นะ
กับ
แล้วเนี่ยก็คือผลดีที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ครับพี่ตั้มครับคุณผู้ชมครับมันจะไม่ใช่มีเพียงแค่ที่เดียวแล้วนะ
ทำไมครับ นี่
เพราะเรากำลังจะผลักดันครับให้อีกที่หนึ่งเป็นอุทยานธรณีโลกครับนั่นก็คือที่โคราชครับจังหวัดนครราชสีมา
ที่ ครับผม
คืออย่างนี้ครับ เราเนี่ยได้มีการนำเสนอหัวข้อนี้เพื่อที่จะให้อุทยานธรณีโคราช กลายเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกนะครับมีการนำเสนอเข้าไปที่คณะรัฐมนตรีละ
อืม
แล้วก็ผ่านมติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โดยกรมทรัพยากรธรณีในฐานะที่เป็นหน่วยงานดูแลแล้วก็คณะกรรมการส่งเสริมการอนุรักษ์แหล่งธรณีวิทยาและจัดตั้งอุทยานธรณีก็ได้มีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนการประเมินจริงเพราะว่าทางยูเนสโกเขาก็ต้องมาประเมินก่อนไง
นี่ ประเมินก่อนส่งผลมา
โดยมีการประสานงานเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอุทยานธรณีจากเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศญี่ปุ่นครับหรือ Japanese Geopark Network จำนวน
ครับ อืม
7 ท่านด้วยกันเขามาลงพื้นที่เลย
ครับ
มาให้ความรู้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเป้าหมายของโปรแกรมอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก แล้วก็เตรียมการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกของอุทยานธรณีโคราช
ครับ
และการประเมินซ้ำของอุทยานธรณีโลกสตูลเพราะว่าถึงแม้ว่าสตูลเนี่ยได้เป็นอุทยานธรณีโลกแล้ว
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่ ประเมินครั้งเดียวแล้วจบ
เป็นแล้วเป็นเลยไม่ใช่อย่างนั้น
คือทุกๆ4 ปีเนี่ยเขาต้องมีการประเมินทุกครั้งเลย
มาตรวจสอบใหม่โอ
ตรวจสอบใหม่นะค้รับในลักษณะของการคือมาอบรม
อ่า
ในเชิงปฏิบัติการให้เห็นจริงเลยว่าเขาจะประเมินยังไงและเราต้องเตรียมความพร้อมกันยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสองแห่งเลยก็คืออุทยานธรณีโคราชและอุทยานธรณีโลกสตูล
ครับผม
โดยท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีครับดร.สมหมายเตชวานและก็นายสุรชัยสิริพงษ์เสถียรผู้อำนวยการกองธรณีวิทยาได้ดำเนินการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดตั้งอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกในประเทศไทย
ครับ
จำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนให้เกิดกับพื้นที่ในประเทศไทย อย่างที่ทั่วโลกได้นำแนวทางนี้ไปใช้แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วถึง 140 แห่งใน 41 ประเทศทั่วโลกครับอย่างเช่นที่ประเทศจีนเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้โห
มีอุทยานธรณีโลกถึง
เยอะมาก
33 แห่งนะครับ
ครับ
ของเราตอนนี้แห่งเดียวแต่เชื่อว่า
อ่ากำลังจะมีแห่งที่สอง
33 แห่งไม่ไกลเกินเอื้อม
อ่า
นะนี่อันนี้คือที่จีน
ครับ
ส่วนที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเขามี 9 แห่ง นะแล้วก็ในทวีปยุโรปนี่โอ้โหอันนี้มีมากมายทีเดียว
ใช่ครับ
นอกจากนั้นครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีการเชิญผู้แทนจากหน่วยงานด้านทรัพยากรธรณีในประเทศเพื่อนบ้านทั้งพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามมาร่วมเข้ารับการอบรมเพื่อให้ความรู้และก็แลกประสบการณ์แนวทางในการจัดตั้งอุทยานธรณีในประเทศแต่ละประเทศอีกด้วยครับอีกทั้งเป็นการยกระดับการดำเนินงานด้านอุทยานธรณีในประเทศของอาเซียนด้วย
ครับ ครับผมและทั้งนี้นะครับกรมทรัพยากรธรณีเขาได้ดำเนินงานขับเคลื่อนงานด้านอุทยานธรณีมากว่า
นะ
10 ปีแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆในการดำเนินงานรู้หมดรู้ซึ้งเป็นอย่างดีและอนาคตครับมีความคาดหวังว่าถ้าเกิดเรามีพื้นที่อุทยานธรณีระดับประเทศและระดับโลกอย่างที่พี่เอกบอกกันนะครับว่าเพิ่มมากขึ้นในไทยมากขึ้นจนสามารถยกระดับได้เป็นองค์กรเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยหรือที่เรียกกันว่า
ครับ
Thailand Geopark Network หรือว่า TGN นะครับเพื่อที่ไทยเราจะเป็นองค์กรกลางในการประสานงานด้านอุทยานธรณีระดับประเทศและระดับโลกต่อไปครับและไม่ใช่แค่นั้นไทยเราในอนาคตยังจะได้เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนงานด้านอุทยานธรณีโลกทั้งในประเทศและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันเลยทีเดียวเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในพื้นที่ห่างไกลให้มีอาชีพรายได้จากการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดสำคัญตรงนี้เลยครับสร้างงานสร้างรายได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวดีๆที่มีความรู้ด้วย
ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการให้ความรู้การอบรมนะครับโดยกรมทรัพยากรธรณีได้จัดขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ดีจังเลยนะครับจะทำให้เศรษฐกิจฐานราก
จากล่างขึ้นข้างบน
ทำให้ ใครที่มาทำงานอยู่ในตัวเมืองเนี่ยเขาได้กลับไปในพื้นที่ท้องถิ่นของเขา
จริงจริง
เนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวและคนในชุมชนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่เชื่อว่าหลายคนคิดถึงบ้านจะได้กลับบ้านไปแล้วมีรายได้
ครับ
และสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนของตัวเองแบบนี้กันด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวลุ้นกันนะ
ครับ
อุทยานธรณีโคราชให้เป็นอุทยานธรณีโลกนะครับ
สตูลแล้วแล้วไปโคราช ครับ
ในคุยข่าว 10 โมง